ปริศนารักจักรวาลต้องห้าม เมื่อความจริงซ่อนอยู่ใต้ชั้นเล่ห์กลการสืบสวนของเทพเลือดผสม และหญิงสาวจากโลกอนาคตจึงเริ่มต้นขึ้น
ในยุคที่ราชสำนักแคว้นหลงกำลังสั่นคลอนฮ่องเต้ผู้สูงวัยเริ่มประชวรหนักแต่ยังไม่ได้แต่งตั้งองค์รัชทายาทส่งผลให้เหล่าองค์ชายต่างแย่งชิงอำนาจกันอย่างลับๆหลงซือหลาน องค์ชายรอง ผู้ไร้ซึ่งขุนนางหนุนหลังเพราะมารดาซึ่งเคยเป็นสนมเอกที่ฮ่องเต้รักมากที่สุดเสียชีวิตอย่างเป็นปริศนาในคืนที่เขาลืมตาดูโลก แต่ความลับที่ไม่มีใครรู้คือ แท้ที่จริงแล้วนางคือเทพีแห่งปัญญาที่ถูกลงโทษจากสวรรค์จึงจำใจต้องทิ้งเขาไว้เพียงลำพังบนโลกใบนี้ องค์ชายหลงซือหลานแม้ไร้ญาติมิตรผู้สนับสนุนแต่กลับเป็นบุรุษที่เฉลียวฉลาดเยือกเย็นและวางแผนได้อย่างล้ำลึกเขาไม่เคยเดินเกมด้วยกำลังแต่ใช้สมองในทุกย่างก้าวแต่ทว่าเมื่อภัยลึกลับเริ่มก่อตัวมีการลอบวางยาฮ่องเต้การตายปริศนาของขันทีและร่องรอยของศาสตร์ต้องห้ามโผล่ขึ้นในวังเขาจึงรู้ว่าศัตรูอาจไม่ใช่แค่องค์ชายคนอื่นแต่คืออำนาจบางอย่างที่แฝงอยู่ในเงามืดจนกระทั่งลินซีอิ๋วหญิงสาวจากยุคปัจจุบันเจ้าหน้าที่หน่วยสืบสวนพิเศษถูกดึงเข้าสู่มิตินี้ด้วยเหตุบังเอิญจากพรที่เธอไม่ตั้งใจรับและกลายเป็นผู้ที่มีความเกี่ยวพันลึกซึ้งกับชะตาขององค์ชายเลือดผสมเทพเจ้าผู้นี้ไปอย่างงวยงง เธอเป็นคนเฉลียวฉลาดมีวิธีคิดแบบโลกยุคใหม่พูดจาทะลุทะลวงแบบไม่เกรงใจชนชั้นแต่กลับเข้ากันได้ดีกับองค์ชายรองอย่างดีเกินคาดจากคู่กัดกลายเป็นคู่คิดจากคู่หูกลายเป็นคู่ใจและเบื้องหลังคดีทั้งหมดกำลังจะนำไปสู่ปมใหญ่ในอดีตที่เชื่อมโยงถึงความจริงของการกำเนิดหลงซือหลานและการเลือกของมารดาเขาที่อาจเปลี่ยนทุกอย่างได้ไปทั้งแผ่นดิน
ตอนที่2ความหลังของสนมเอกกับร่องรอยเทพเจ้า
คืนนั้นลินซี่อิ๋วนั่งนิ่งอยู่ใต้โคมไฟกระดาษในห้องพักตำหนักชั่วคราวเสียงแมลงกลางคืนแผ่วเบาอยู่เบื้องนอกแต่ภายในหัวของเธอยังดังก้องผู้ที่เห็นความจริงย่อมต้องเงียบงันประโยคนั้นยังวงเวียนอยู่ในใจเธอราวคำสาปเธอหยิบพู่กันจุ่มหมึกลากเส้นลงบนกระดาษอย่างรีบร้อนแทนที่จะจดใน iPad เธอกลับต้องวาดแผนผังความคิดลงบนกระดาษโบราณแทนแบบที่คนยุคของเธอไม่เคยทำมาก่อนคำเตือนนั่นไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของคดีเธอพึมพำแต่มันคือเงื่อนไขของความเงียบแล้วใครกันละที่กลัวความจริงขนาดต้องฆ่าเพื่อกลบมันประตูห้องเลื่อนออกเบาๆองค์ชายหลงซือหลานก้าวเข้ามาอย่างเงียบงันพร้อมบางสิ่งในมือเจ้ายังไม่หลับหม่อมฉันไม่เคยหลับดีหลังจากเห็นศพตาค้างตายหน้าศาลเจ้าแบบนั้นซีอิ๋วตอบว่าแต่ท่านละมาทำไมตอนดึกองค์ชายวางม้วนภาพลงตรงหน้าเธอเพราะข้าพบสิ่งนี้ที่ตำหนักร้างซึ่งเคยเป็นของมารดาข้าซีอิ๋วคลี่ภาพวาดออกอย่างช้าๆมันคือภาพของหญิงสาวในชุดขาวยืนอยู่ใต้ต้นเหมยบานแสงเรืองรองอาบรอบกายนวลราวแสงจันทร์และที่หน้าผากของนางนั่นมันซีอิ๋วแทบกลั้นหายใจตราสัญลักษณ์รูปตาเปิดตรงกลางหน้าผากนางคือมารดาของข้าสนมเอกลีซือหลานกล่าวอย่างช้าๆแต่หม่อมฉันได้ยินว่าพระนางเสียชีวิตหลังคลอดท่าน ไม่มีศพไม่มีการตรวจพิสูจน์ไม่มีแม้แต่เครื่องแต่งกายหรือทรัพย์สินที่ตกค้างมีเพียงประกาศจากฮ่องเต้และความเงียบของทุกคนในวังหลังเขาวางภาพลงอย่างระมัดระวังราวกับกลัวมันจะปลุกอะไรขึ้นมาอีกซีอิ๋วเงียบครู่หนึ่งแล้วพูดเสียงเบาแต่แน่วแน่สัญลักษณ์ที่หน้าผากหม่อมฉันเคยเห็นในฐานข้อมูลของหน่วยลับนั่นคือตราของเทพีแห่งปัญญาเทพเจ้าที่เคยมอบความรู้ให้มนุษย์ในยุคก่อนประวัติศาสตร์และถูกสวรรค์ลงโทษเพราะล่วงละเมิดกฎสวรรค์ที่ห้ามมีสายเลือดกับมนุษย์องค์ชายหลงซือหลานชะงักเล็กน้อยแววตานิ่งลึกขึ้นเจ้ากำลังจะบอกว่ามารดาข้าอาจมิใช่มนุษย์ หม่อมฉันยังไม่กล้าฟันธงซีอิ๋วตอบช้าๆแต่ถ้าความฝันที่ท่านบอกว่านางปรากฏใต้ต้นเหมยทุกคืนชุดขาวแสงเรืองรองมันตรงกับคำบรรยายในตำนานหลายบทความฝันนั้นเกิดขึ้นมาตั้งแต่ที่ข้ายังเด็กซือหลานพูดช้าๆและในฝันนางไม่พูดแต่ร้องไห้เท่านั้นบรรยากาศในห้องชะงักเงียบแม้แต่แสงเทียนก็ไหววูบอย่างไร้ลมหลินซีอิ๋วขยับเข้ามาใกล้หยิบกระดาษขึ้นมาแล้วเขียนสมการความเชื่อมโยงอย่างรวดเร็วศพที่ไม่มีบาดแผลคำเตือนบนผนังศาลเจ้าภาพวาดของมารดาท่านกับตราเทพเจ้าและความฝันที่เกิดขึ้นซ้ำๆเธอหันมาสบตาเขาทั้งหมดนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยเพคะองค์ชายแต่เหมือนมีใครบางคนกำลังเรียกให้เราขุดความจริงนี้ขึ้นมา ซื่อหลานพยักหน้าเบาๆแล้วหยิบบางสิ่งออกมาจากอกเสื้อมันคือเศษกระดาษเก่าในตำหนักร้างข้าไม่ได้เจอแค่ภาพวาดแต่ยังพบครึ่งหนึ่งของบันทึกส่วนตัวเขาแผ่ออกบนโต๊ะส่วนที่เหลือถูกฉีกขาดอย่างจงใจ ตัวหนังสือในกระดาษนั้นเขียนด้วยหมึกสีเงินจางๆบนกระดาษที่ผ่านกาลเวลาซีอิวอ่านข้อความแผ่วเบาหากวันหนึ่งข้าหายไปอย่าโทษชะตาโทษข้าเถิดที่ฝืนกฎฟ้า
และในคืนนั้นเอง เงาสะท้อนจากภาพวาดบนโต๊ะไหววูบตามแสงเทียนภาพหญิงในชุดขาวเหมือนจะหันมาสบตาเธอก่อนที่ลมเย็นจะพัดเข้ามาจากหน้าต่างทั้งที่มันควรปิดอยู่แน่น
และเรื่องราวอันเกี่ยวพันกับเทพเจ้าความลับและมารดาผู้ลับหายก็เริ่มขุดขึ้นมาทีละเสี้ยวจากปลายนิ้วของหญิงจากโลกอนาคตและดวงตาที่แหลมคมราวหมากลวงขององค์ชายผู้ไม่เคยเชื่อโชคชะตา เช้าวันถัดมาภายในตำหนักหลวงที่อบอวลไปด้วยกลิ่นธูปและเสียงขลุ่ยขับขานอย่างอ่อนโยนบรรยากาศดูสงบแต่แฝงความตึงเครียดบางอย่างที่ยากจะบรรยายหลงซื่อหลานยืนอยู่อย่างเงียบๆใต้ต้นหลิวริมระเบียงตำหนักสายลมแววตาคมดั่งพยัคฆ์กำลังจับจ้องไปยังถาดชาชั้นสูงที่ถูกวางเบื้องหน้าพระบรมมาศข่าวลือว่าฮ่องเต้ทรงประชวรบ่อยขึ้นในช่วงเดือนที่ผ่านมาเขาเอ่ยขึ้นเสียงเบาโดยไม่หันไปมองเจ้าคิดว่านั่นเป็นเรื่องธรรมดาหรือ ถ้าดื่มชาแล้วป่วยแทบทุกวันเรียกว่าพิรุธไม่ใช่บังเอิญเสียงของหลินซีอิ๋วดังจากข้างตัวเขาพร้อมพัดที่ยกขึ้นบังครึ่งหน้าด้วยท่าทีขี้เล่นท่านจะให้หม่อมฉันแอบตรวจชาพวกนั้นไหมขอแบบสืบลับระดับมือโปรเลยนะ ข้าจะให้เจ้าเข้าครัวหลวงในฐานะหมอหลวงฝึกหัดหลงซือหลานยกมุมปากยิ้มบางๆแบบรู้ทัน งั้นหม่อมฉันขออุปกรณ์แบบฉบับนางเอกสายสืบ 2.0 ด้วยละกันซีอิ๋วยักคิ้วก่อนเดินหมุนตัวออกไปหม่อมฉันจะจับพิรุธแบบไม่ให้เหลือเศษถ้ากลับมาแล้วไม่เจอพิษหม่อมฉันจะเขียนย่อหน้าขอโทษท่านลงบนผนังตำหนักเลยคอยดู ภายในครัวหลวงกลิ่นเครื่องเทศและสมุนไพรตลับอวนคนครัวเดินสวนกันพลุกพล่านแต่สายตาของลินซีอิ๋วกลับนิ่งและกวาดไปรอบห้องอย่างระแวดระวังเธอสวมชุดหมอหลวงฝึกหัดแต่ท่าทางเหมือนสายลับ FBI เสียมากกว่าไม่นานนักสายตาของเธอก็สะดุดเข้ากับกาน้ำชาหนึ่งใบที่แยกออกจากกาพวกอื่นถูกเฝ้าโดยขันทีที่สีหน้าเครียดราวกับมันคือสมบัติลับแห่งจักรวาลกานั่นทำไมต้องมีคนคอยเฝ้าหรือเธอกระซิบกับสาวใช้ที่ยืนอยู่ใกล้ๆนั่นคือชาพิเศษสำหรับฮ่องเต้เจ้าข้าใส่สมุนไพรจากแคว้นตงหลินที่หายากและห้ามใครแตะต้องตงหลินเหรอซีอิ๋วพึมพำสายตาเริ่มเฉียบคมขึ้นทันที เธอเดินเข้าไปใกล้กานั้นแบบเนียนๆไม่ให้เป็นจุดสนใจมือขวาล้วงเข็มทองเล็กๆที่ซ่อนไว้ในแขนเสื้อออกมาจุ่มลงในชาเพียงปลายเข็มจากนั้นหยดลงบนแผ่นกระดาษบางที่ซ่อนอยู่ในสันรองเท้าสีของกระดาษค่อยๆเปลี่ยนจากขาวม่วงอ่อนม่วงเข้มภายใน3 วินาทีเรียบร้อยเธอพึมพำนั่นไม่ใช่แค่ชาธรรมดาแล้วล่ะแต่ทันใดนั้นเจ้าทำอะไรอยู่เสียงเข้มดังขึ้นด้านหลังลินซีอิ๋วสะดุ้งเล็กน้อยก่อนหันมายิ้มเจื่อนใส่องค์ชายที่เดินเข้ามาแบบไม่มีเสียงหม่อมฉันเพียงแค่ทำการทดลองเล็กน้อยท่านก็รู้ว่าข้าเป็นคนรักวิทยาศาสตร์หลงซือหลานยกคิ้วเจ้ารู้ตัวไหมว่าเจ้าแอบเอาของหลวงไปแต่ ข้าไม่ได้แต่เธอยิ้มกว้างพลางชูเข็มทองที่ยังสะอาดขึ้นข้าแค่ให้มันสัมผัสกันเบาๆอย่างละมุนละไมมากกว่า คืนนั้นใต้โคมแดงริมสะบัวมีเพียงเสียงจิ้งหรีดและผิวน้ำที่สะท้อนเงาจันทร์เจ้าคิดว่านี่คือการลอบปลงพระชนหรือหลงซือหลานถามขณะจิบชาอีกถ้วยคนละสูตรไม่ใช่ซีอิ๋วตอบทันทีพิษชนิดนั้นออกฤทธิ์ช้าแบบสะสมมันจะทำให้ร่างกายอ่อนแรงลงเรื่อยๆจนดูเหมือนโรคธรรมดาแต่แท้จริงแล้วเป็นการคุมอำนาจผ่านร่างกายฮ่องเต้ เธอหันมาจ้องเขาท่านรู้ใช่ไหมว่ามันไม่ได้หวังให้พระองค์ตายเร็วแต่หวังให้การตั้งรัชทายาทเกิดก่อนเวลาแสดงว่าเป้าหมายไม่ใช่พระชนชีพองค์ชายพึมพำแต่คือการเปิดศึกในราชสำนักลินซีอิ๋วยิ้มมุมปากลมหายใจพ่นออกมาเบาๆราวหมากถูกวางลงอีกตัวแล้วท่านจะสู้ด้วยหมัดหรือหมากหลงซือหลานหันมามองเธอดวงตาคู่นั้นมีแววลึกล้ำข้าจะเดินเกมหมากแต่ให้พวกมันคิดว่าข้าใช้หมัดซีอิ๋วหัวเราะในลำคอก่อนพูดเบาๆท่านนี้มันร้ายกว่าที่หม่อมฉันคิดมากเลยแฮะแบบนี้เราจะเป็นคู่หูหรือคู่แข่งกันดีนะ แล้วแต่เจ้าเลยเขาตอบแต่ไม่ว่าแบบไหนข้าก็ยังอยากให้เจ้าอยู่ข้างกายมากกว่าอยู่ตรงข้ามกระดาน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของแผนการซ้อนกลระหว่างชายผู้เดินหมากในเงามืดกับหญิงสาวที่มองทุกความลับราวข้อมูลบนหน้าจอเรดาร์และวังหลวงที่เคยเงียบงันก็เริ่มได้ยินเสียงกระซิบของเกมอันอันตรายอีกครั้งรุ่งเช้าของอีกวันอากาศเย็นสบายเกินควรสำหรับวังที่มีความลับหมักหมมท้องฟ้าสีครามสดใสลมพัดเบาๆจนแม้แต่เหล่าหงส์ประดับชายหลังคายังดูผ่อนคลาย แต่สำหรับหลินซีอิ๋วคนที่เพิ่งตรวจเจอพิษในน้ำชาเมื่อคืนก่อนความสบายคงอยู่ห่างไกลไปหลายลี้ เจ้ารู้ไหมว่าเมื่อเช้าขันทีถวายชาพลาดทำถ้วยแตกกลางท้องพระโรงเสียงหลงซือหลานดังขึ้นข้างตัวขณะเขาเดินเคียงข้างเธอบนทางเดินหินกรวดกลางสวนหลวง แล้วหลินซีอิ๋วหันมาด้วยแววตาเป็นประกายฮ่องเต้ทรงว่าอย่างไร รับสั่งว่า โชคดีที่ถ้วยแตกมิใช่ที่กระเพาะเรา เขาเล่าด้วยสีหน้านิ่งสนิทแต่คนฟังถึงกับระเบิดเสียงหัวเราะดังลั่นฮ่องเต้ทรงมีมุกตลกคมกริบแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย หม่อมฉันเริ่มอยากเจอตัวจริงแล้วสินะ หลงซือหลานกลั้นยิ้มแต่หางคิ้วกระตุกน้อยๆแบบคนแอบพอใจ ใช่ แต่ข้าเดาว่าใครบางคนในวังคงไม่ขำเท่าไหร่หากรู้ว่าแผนวางยากำลังจะถูกเปิดโปง เขาหยุดเดินก้มลงเก็บกลีบดอกเหมยที่ปลิวมาติดแขนเสื้อเธอแล้วเงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆ เราต้องสืบให้ได้ว่า ใครอยู่เบื้องหลังการส่งสมุนไพรต้องห้ามจากแคว้นตงหลินเข้ามาในวัง ลินซีอิ๋วขมวดคิ้วเล็กน้อยแต่ดวงตาเป็นประกายกว่าเดิม งั้นข้าขอเข้าร่วมทีมสืบสวนเฉพาะกิจอย่างเป็นทางการเลยแล้วกัน เธอทำท่าตั้งใจยกนิ้วโป้งขึ้นอย่างฮีโร่ในหนังสายลับ ตั้งชื่อกลุ่มเลยไหม กลุ่ม องค์ชายเลิกคิ้วทำหน้างงแบบคนไม่ทันมุก ใช่สิเช่น คู่หูสายสืบสลับยุค หรือ หน่วยลับลวงหลอกแต่หล่อมาก เธอพูดพลางชี้นิ้วไปที่เขาแล้วตบหน้าอกตัวเอง ส่วนหม่อมฉันนี่ คือสมองประมวลผลอัจฉริยุคอนาคต หลงซือหลานยกมือขึ้นกั้นหน้าผากเบาๆอย่างเหนื่อยใจปนเอ็นดู ข้าจะถือว่าคำเสนอนั้น เป็นมุกตลกที่ล้ำยุคจนคนโบราณอย่างข้าไม่เข้าใจ ก็ถือว่าท่านทันสมัยขึ้นนิดหนึ่งแล้วกัน เธอยักไหล่ก่อนเดินนำหน้าไปสองก้าวแล้วหันกลับมายิ้ม แต่ขอบอกไว้ก่อนนะ ท่านต้องทำตามแผนของหม่อมฉันในการปลอมตัวเข้าโกดังเก็บสมุนไพรในคืนนี้ แผนของเจ้าคืออะไร เขาถาม แผนมีชื่อว่า แกล้งเดินหลงแต่บังเอิญเจอเบาะแส เหมาะมากกับสาวจากต่างยุคกับองค์ชายซึน ข้าคือองค์ชายไม่ใช่พระรองในตำรานิยายของเจ้า แต่ท่านก็หล่อเข้าขั้นพระเอกสายเย็นชาอยู่นะต้องยอมรับ เธอยิ้มตาหยีอย่างคนพูดความจริง และครั้งนี้หลินซีอิ๋วไม่ใช่คนเดียวที่หน้าแดง และบนทางเดินกรวดกลางสวนคู่หูที่ไม่เคยคิดจะเป็นคู่หู ก็กำลังเดินไปในทิศทางเดียวกันทั้งที่ต่างมาจากโลกคนละใบ แต่กลับรู้ใจกันได้อย่างประหลาด นี่ไม่ใช่แค่ คู่หูเฉพาะกิจ แต่มันคือการจับมือระหว่างหญิงสาวจากอนาคตกับชายผู้เติบโตในวังที่เต็มไปด้วยเงา และบางที สิ่งที่กำลังจะถูกเปิดโปงอาจไม่ใช่แค่คดีลอบวางยา แต่อาจเป็นความรู้สึกบางอย่างที่ไม่มีใครยอมพูดก่อนเท่านั้นเอง ไม่นานหลังจากนั้นทั้งสองแอบเข้าไปในโกดังเก็บวัตถุดิบของครัวหลวง โดยใช้ข้ออ้างว่า มาตรวจสอบสต็อกสมุนไพรหลังฤดูเก็บเกี่ยว ซึ่งหลงซือหลานจัดการเซ็นคำสั่งปลอมอย่างแนบเนียนราวกับมืออาชีพ ภายในโกดังมืดสลัวมีเพียงแสงตะเกียงที่พวกเขาถือกันคนละดวงกลิ่นของสมุนไพรพืชชอบแห้ง และน้ำมันหอมจากแดนไกลตลบอยู่เต็มอากาศหลงซือหลานกำลังเปิดกล่องไม้ทีละใบ มือคล่องแต่สายตาเยือกเย็นเขามองหาตราแคว้นตงหลินบนหีบไม้แต่ละใบ กล่องนี้มาจากแคว้นตงหลินจริง เขาพึมพำแต่มันไม่มีรายชื่อคนส่ง แค่ตราแคว้นกับรอยประทับที่ดูใหม่เกินไปสำหรับของเก่า ท่านสังเกตดีนะ ลินซีอิ๋วกล่าวขึ้นขณะก้มลงเก็บเศษเอกสารแผ่นหนึ่งใต้ลัง เป็นบันทึกการรับของที่ชื่อผู้ส่งถูกขีดฆ่าออกด้วยหมึกสีเข้มเธอยื่นมันขึ้นมาพร้อมคิ้วขมวด นี่มัน ปลอมแปลงชัดๆ เสียงเธอดังเกินไปนิดจนทหารเวรที่เดินผ่านหน้าประตูชะงัก และชำเลืองเข้ามาหลงซือหลานคว้าแขนเธอเบาๆดึงหลบไปหลังกองถังแป้งด้วยจังหวะนุ่มนวลเกินกว่าจะเรียกว่าลนลาน เบาๆหน่อย เขากระซิบ โทษที โหมดสายลับของข้ายังไม่อัปเดตเต็มเวอร์ชั่น เธอยิ้มแย่ๆพลางเอียงคอใกล้เขานิดหนึ่งหลงซือหลานเหลือบมองแวบหนึ่งก่อนเบือนหน้ากลับแต่ปากยังยิ้มจางๆ เธอหยิบบันทึกขึ้นมาพิจารณาอีกครั้ง ดูตรงหมึกนี่สิ มันไม่ใช่หมึกธรรมดามีประกายจางๆเหมือนผสมอะไรบางอย่าง ถ้าข้าเดาไม่ผิดน่าจะมีส่วนผสมของเถาวัลย์ย้อมม่านฟ้าจากแคว้นซานหลง เจ้าแน่ใจหรือ เขาถาม แน่สิหม่อมฉันเคยเห็นสารตัวนี้ในชั้นเรียนวัตถุเรืองแสง มันใช้ลบลายหมึกบนเอกสารราชการได้โดยไม่มีร่องรอยบนผิวกระดาษ หลงซือหลานหันมามองด้วยแววตาเหมือนคนเพิ่งถูกกระแทกด้วยพายุสมอง เจ้าเรียนอะไรมากันแน่ เคมี คอมพิวเตอร์ คดีฆาตกรรม และการดมกลิ่นพิษขั้นสูง ในซีรีส์ 78 เรื่อง เธอยักไหล่แบบภูมิใจสุดชีวิต เขากลั้นหัวเราะ เช่นนั้นเราคงต้องตามหาคนที่มีหมึกพิเศษแบบนี้ และรู้วิธีปลอมเอกสารราชสำนักโดยไม่ถูกตรวจพบ นั่นแหละปัญหา เธอพยักหน้า ต้องเป็นคนในวงในแน่นอน และต้องมีความรู้ระดับบัณฑิต ไม่ก็จอมปลอมที่ฝีมือเฉียบขาด ทั้งสองสบตากันในเงาไฟตะเกียงคิดแบบเดียวกันโดยไม่ได้นัดหมายแล้วพูดพร้อมกันว่า บัณฑิตหอสมุดหลวง ความเงียบผ่านไปหนึ่งวินาทีก่อนที่หลินซีอิ๋วจะกระซิบว่า เราเพิ่งประสานคลื่นสมองกันแบบไร้สายครั้งแรกในประวัติศาสตร์ยุคโบราณใช่ไหม เจ้าเรียกการเดาเหมือนกันว่าไร้สาย เขาแค่นเสียง ข้าเรียกว่าความเข้าใจเชิงยุทธศาสตร์ร่วม เธอยิ้มกว้าง ตกลงคืนนี้เราไป สืบหอสมุด ใช่ไหม ข้าอยากเห็นว่าบัณฑิตที่มีฝีมือปลอมเอกสารขั้นเทพ จะเก่งพอเทียบกับพวกแฮกเกอร์ในยุคข้าได้ไหม ข้าก็อยากรู้เหมือนกัน หลงซือหลานพูดเสียงเรียบ ว่าบัณฑิตคนนั้นจะไวพอ ถ้าต้องเล่นเกมหมากกับข้า และในห้องเก็บของที่เต็มไปด้วยกลิ่นสมุนไพรกับแสงตะเกียงริบหรี่สองเงาเริ่มหลอมรวมเป็นคู่คิด คู่หูเฉพาะกิจที่ไม่ธรรมดาอีกต่อไป หอสมุดหลวงตั้งตระหง่านกลางวังใน อาคารไม้เก่าแก่ที่กาลเวลาไม่อาจทำให้มันหมองลงได้กลิ่นหมึกแห้งซากกระดาษ และฝุ่นจากยุคบรรพกาลลอยคลุ้งราวกับเป็นมิติซ้อนทับกับปัจจุบัน เสียงกระดิ่งลมดังแผ่วเบาขณะลินซีอิ๋วและองค์ชายหลงซือหลานก้าวผ่านประตูไม้แกะสลักไม่มีใครพูดแต่สายตาทั้งคู่จับสังเกตทุกตารางนิ้ว เหมือนนักล่าที่เข้าไปในเขาวงกตโบราณ ถ้าท่านคิดว่าเอกสารปลอมมาจากที่นี่ซีอิ๋วกระซิบขณะเดินเบาๆไปตามระเบียง เราต้องรู้ให้ได้ว่าใครมีสิทธิ์เข้าถึงหมึกชนิดนั้น มีเพียงบัณฑิตระดับสูงและเจ้าหน้าที่บันทึกเอกสารลับของราชสำนักเท่านั้น หลงซือหลานตอบพลางเลื่อนมือไปบนกำแพงไม้เก่าราวกับสัมผัสร่องรอยพลังงานจากอดีต ประตูบานลับในชั้นในของหอสมุดเปิดออกอย่างเงียบงันด้านในคือห้องบันทึกลับโต๊ะไม้เก่าเรียงแน่นเป็นระเบียบหนังสือเก่าหลายร้อยปี และจารึกถูกจัดวางไว้อย่างระมัดระวัง แต่มีบางอย่างดึงดูดสายตาซีอิ๋วทันที แผ่นศิลาโบราณขนาดใหญ่ตั้งอยู่ตรงมุมห้องราวกับลืมเวลาไปแล้ว ศิลานั่นมีอักษรที่ไม่ใช่ภาษาจีน เธอก้าวไปใกล้ ลวดลายมันเหมือนชุดรหัสสวนซ้ำแบบเวียนาโค้ดหม่อมฉันเคยเห็นในการถอดรหัส AI โบราณ หลงซือหลานเอียงหน้าเล็กน้อย แล้ว AI คืออะไรอีกล่ะ สมองกลจำลองจากยุคของหม่อมฉัน เธอไม่อธิบายให้ยาก แต่เชื่อเถอะมันใช้ตะกระเหมือนหมากลวงของท่านนั่นแหละ ทุกอย่างคือรูปแบบซ้ำซ้อน เธอหยิบกระดาษแผ่นเล็กขึ้นมาวาดสัญลักษณ์ซ้ำด้วยความเร็วสูงดวงตาของเธอเหมือนกำลังสแกนโค้ดแบบข้ามมิติ ต้องจับคู่ซ้ำในลำดับที่ 3 กับลำดับที่ 5 แล้วใช้จุดทับตรงกลางล้างรหัสล่อ เจ้าทำอะไรอยู่ หลงซือหลานถามแม้รู้ว่าตัวเองเริ่มเข้าใจมากกว่าที่ควรจะเข้าใจ หม่อมฉันกำลังสร้างรหัสสวนกลับ ถ้าใครเข้ามาแก้ไขศิลาแบบเดิมมันจะเผยข้อความลวงแทน เหมือนล่อหนูเข้ากรง เธอยิ้มกว้างอย่างภูมิใจ AI ก็ทำแบบนี้เมื่อถูกแฮกเกอร์เล่นงาน เจ้าไม่ได้เป็นเพียงหญิงจากอนาคต เจ้าเป็นอาวุธยุทธศาสตร์ในร่างหญิงสาว หลงซือหลานพูดพลางยืนอยู่ข้างเธอ สายตาจับตามองลวดลายบนศิลา แต่ข้าว่าเจ้าวางจุดหมุนของลายวนไว้ผิดตำแหน่ง ถ้ามองจากมุมมองของผู้ลอบปลอมแปลงพวกเขาจะวางศิลาแบบกลับหัว ลินซีอิ๋วชะงัก แล้วตาเบิกกว้าง โอ้พระเจ้า ท่านคิดแบบนี้ได้ยังไงกัน ข้าเคยศึกษากบฏแห่งเซียนโบราณ พวกเขาเขียนรหัสกลับหัวเพื่อกันเทพชั้นต่ำแอบอ่านข้อความ เขาพูดด้วยสีหน้าเรียบแต่แววตาเฉียบลึก เธอจ้องเขานิ่ง ท่านรู้ตัวไหมว่าท่านกำลังอธิบายระบบการเข้ารหัสระดับชั้นสวรรค์ และเจ้ากำลังใช้หลักการโลกอนาคต เพื่อถอดรหัสสวรรค์โบราณ เขายิ้ม ข้าว่าข้าชักกลัวสมองเจ้าขึ้นมานิดๆแล้วล่ะ จังหวะนั้นเอง ประตูไม้เปิดออกบัณฑิตหลี่ในชุดเขียวมะกอกก้าวเข้ามาเงียบกริบ องค์ชาย มีสิ่งใดให้ข้าช่วยหรือไม่ ซื่อหลานหันมายิ้มบาง ข้าแค่อยากตรวจสอบหมึกจากแคว้นตงหลิน และคำจารึกแผ่นศิลานี้ ท่านมีข้อมูลบ้างหรือไม่ บัณฑิตหลี่ชะงักแวบหนึ่งก่อนยิ้มอย่างสุภาพ แน่นอนพะยะค่ะขอเพียงท่านแจ้งอย่างเป็นทางการข้าจะจัดการให้โดยเร็ว เขาหันหลังออกไป แต่ทันทีที่เดินพ้นประตู ลินซีอิ๋วกระซิบเบาๆ เขาโกหก หลงซือหลานไม่หัน เจ้ามั่นใจหรือ หม่อมฉันเห็นรอยหมึกพิเศษที่ชายเสื้อด้านในของเขา เป็นชนิดเดียวกับที่เราเจอในเอกสารปลอม เธอรีตา และเขาพยายามไม่หันข้างซ้ายให้เราเห็นเลยตั้งแต่เดินเข้ามา องค์ชายพยักหน้าเบาๆ ข้าว่า ได้เวลา สร้างกับดักให้เขาเดินเข้ามาเอง ซีอิ๋วยิ้มกว้าง เดี๋ยวหม่อมฉันจะใช้ AI ในหัวสร้างข้อความลวงให้เขาตกหลุม แค่รู้ว่าเขาแอบอ่านรหัสศิลาก็จบแล้ว ในห้องบันทึกลับใต้เงาโบราณหนึ่งคืออัจฉริยะจากอนาคตอีกหนึ่งคือเลือดผสมเทพเจ้า และตอนนี้ทั้งสองกำลังจับมือสร้างเกมจิตวิทยาที่แม้แต่ปีศาจก็อาจตามไม่ทัน เพราะในหอสมุดแห่งนี้สิ่งที่กำลังถูกเปิดเผย ไม่ใช่แค่เบาะแสของคดีแต่คือ รอยเท้าของใครบางคน ที่พยายามลบทุกความจริงในประวัติศาสตร์ออกไป ค่ำคืนแห่งราชพิธีเริ่มขึ้นท้องพระโรงหลวงถูกประดับประดาด้วยโคมแดงหลายพันดวงดอกไม้ไฟสีทองแตกระเบิดกลางฟ้าท่ามกลางเสียงแตรและกลองเหล่าขุนนางและบัณฑิตหลวงในชุดเต็มยศนั่งเรียงกันเป็นแถวภายในบรรยากาศหรูหรานั้น มีบางสิ่งที่ ซ่อนเร้น หลังเสาแกะสลักมังกรทองคำลินซีอิ๋วในชุดผ้าไหมสีเงินตัดดำซึ่งกลมกลืนกับเงาเธอสวมหน้ากากครึ่งหน้าแต่แววตาใต้หน้ากากกลับวาววับอย่างกับนักล่าระดับเซียน ท่านคิดว่าเขาจะมาไหมเธอกระซิบถามถ้าเขารู้ว่าเรากำลังจับร่องรอยได้เขาจะต้องลงมือคืนนี้หลงซือหลานตอบด้วยน้ำเสียงนิ่งแต่อารมณ์ภายในกลับเคลื่อนไหวสายตาเขาไม่เคยละไปจากเวทีเลยแม้แต่วินาทีเดียวเสียงพิณเริ่มบรรเลงบทเพลงจากนักดนตรีหญิงผู้หนึ่งนั่งกลางเวทีอย่างงดงามเสียงนั้นลื่นไหลเกินธรรมชาติเบาแต่สะกด ซีอิ๋วหรี่ตาทันทีเสียงนี้ไม่ธรรมดาเธอดึงลูกแก้วแปรสัญญาณคลื่นความถี่จากปลายแขนเสื้อลูกแก้วสั่นเบาๆก่อนเปล่งแสงระเรื่อมันคล้ายคลื่นเสียงกระตุ้นสมองกลุ่มเฉพาะจากงานวิจัยควบคุมฝูงชนในยุคของหม่อมฉันสะกดจิตหรือหลงซือหลานหันมาเล็กน้อยแววตาเริ่มเข้มขึ้นใช่ไม่ใช่สะกดแบบลับแต่เร้าอารมณ์ทำให้คนกลุ่มหนึ่งตัดสินใจผิดหรืออ่อนไหวกว่าปกติเธอกำลังจะพูดต่อแต่ชะงักเมื่อสายตาสบกับบุรุษผู้หนึ่งบัณฑิตหลี่ชุดเขียวมะกอกก้าวเข้ามาอย่างเงียบกริบเขาถือถ้วยสุราด้วยมือขวาแต่สายตากลับมองตรงไปยังฮ่องเต้ริมปากเขาขยับเบาๆราวกับท่องอะไรบางอย่างในทำนองเดียวกับเสียงพิณ เขากำลังรอคำสั่งจากเสียงนั้นซีอิ๋วพูดเบาๆจับไหล่หลงซือหลานท่านต้องหยุดพิณนั้นเดี๋ยวนี้ องค์ชายลุกขึ้นด้วยท่วงท่าสง่างามแต่ไม่ใช่การเผชิญหน้าเขาแกล้งยิ้มออกไปกลางท้องพระโรงข้าขอเพลงถวายฮ่องเต้สักบทเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระองค์ผู้ทรงพระคุณล้นเกล้า ทั้งท้องพระโรงเงียบทุกคนหยุดเคลื่อนไหวขณะองค์ชายก้าวขึ้นเวทีขันทีจะห้ามแต่ไม่กล้านักดนตรีหญิงนิ่งงันเมื่อเขานั่งเคียงข้างเปลี่ยนทำนองเถอะเขาพูดเบาๆใกล้หูนักดนตรีข้าอยากฟังทำนองตะวันตกไม่มีคลื่นซ่อนไม่มีรหัสสลับแค่ความจริงของเสียงเพลงหญิงสาวพยักหน้ามือเธอเปลี่ยนจังหวะทันทีและบรรยากาศก็เปลี่ยนตามบทเพลงใหม่ เสียงพิณใหม่บรรเลงและในวินาทีนั้นทุกคนในท้องพระโรงค่อยๆสงบลมหายใจช้าลงไม่มีการขยับไม่มีใครสะดุ้งยกเว้นหนึ่งคนบัณฑิตหลีที่ริมฝีปากยังคงขยับและมือเขากระชับข้อมือเสื้อแน่น ลูกแก้วของหลินซีอิ๋วเปล่งแสงเพียงจุดเดียวพุ่งเป็นแสงบางเฉียบไปยังบัณฑิตหลีสะท้อนพลังคลื่นจิตยืนยันตัวผู้รับคลื่นแล้วเธอกระซิบอย่างเยือกเย็น เขาไม่รู้ว่า รหัสต้นฉบับเปลี่ยนไปแล้วหลงซือหลานลุกขึ้นหยิบขลุ่ยทองขึ้นมาอย่างอ่อนช้อยเขาเป่าทำนองสั้นๆเหมือนเป็นสัญญาณบัณฑิตหลีชะงักใบหน้าเปลี่ยนสีราวคนเพิ่งได้สติแล้วหลงซือหลานก็กล่าวขึ้นเสียงดังฮ่องเต้ทรงทราบแล้วว่ามีผู้ใช้เสียงต้องห้ามเพื่อควบคุมพระราชพิธีในนามแฝงของบทเพลงถวายพระพร ทั้งท้องพระโรงเงียบวาบสายตาหลายสิบคู่หันมองทันทีบัณฑิตหลีหน้าซีดเขาหันตัวหมายจะหนีแต่ลินซีอิวสไลด์ตัวออกจากเสาโยนลูกแก้วตรวจคลื่นให้แตกกลางพื้นวงแสงเปล่งออกพร้อมเสียงก้องเบาๆสั่งปิดคลื่น ระงับระบบสะกดบัณฑิตหลีทรุดลงมือสั่นก่อนพูดเสียงแหบข้าแค่ทำตามคำสั่งของคนที่ใหญ่กว่าในวังนี้ เสียงตีกลองเริ่มดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้มิใช่เพื่อเฉลิมฉลองแต่คือประกาศแห่งการเปิดโปงกลลวง และท่ามกลางเสียงพิณที่เงียบลงเสียงของสติปัญญาและการร่วมมือของสองอัจฉริยะต่างยุคเริ่มดังก้องในวังหลวงอย่างไม่มีวันเงียบอีกต่อไป โปรดกดติดตามช่องเพื่อที่จะไม่พลาดตอนต่อไป